สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมงวดประจำวันที่18นะครับเดือนมีนาคม 2565 นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร2เม็ดนะครับมัดรวม4นอยก็มีนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผลของเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่ามานะครับมาในตัวเน้นด้วยนะครับมาในตัวเน้นก็ถือว่ามาบนมาล่างนะครับสลับ จับคู่ให้นะครับเมื่อวานนี้นะครับนี่เลยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เด่น4เด่น5นะครับ วิ่งรูดที่5นะครับแต่ว่าเน้นวิ่งรูดตัวผิดนะครับพี่ๆเด่น5วิ่งรูดที่5นี้มาแค่นอยเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลก่อนนะครับเมื่อวานนี้นะครับรอบเฉพาะกิจนะครับผม766กับ05นะครับ5นี้มาแต่เนิ่นๆเลยนะครับผมแต่ว่า05ผมไม่ได้จับให้นะครับมาแค่ตัวเด่นวิ่งรูดนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ834กับ04นะครับ0440มาตัวกลับนะครับพี่ๆมาตรงมาในตัวเน้นนะครับ เนี่ยผมเน้น40ให้เนาะมาใน04ส่วน34ไม่ได้จับให้นะครับเสียดายมากๆนะครับถ้าเกิดผมให้วิ่งรูดที่4นี่น่าจะมีโชคกันบนล่างเลยนะครับ ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับผมสลับ34นะครับ ส่วนรอบปกติที่ผมเน้นให้นะครับพี่ๆ440กับ48นะครับอันนี้มาตรงๆเลยนะครับ มาตรงๆเลยเมื่อวานนี้มีพี่ๆ FC คอมเมนต์เข้ามาอยู่นะครับบอกว่าสะใจมากนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับถ้าใครตามผลนี้ตามผมนี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับ40เนาะแล้วก็48นะครับตรงๆนะครับ แต่เสียดายอย่างที่ผมบอกผมเน้นวิ่งรูดตัวผิดนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วน VIP นะครับ701กับ66อันนี้ไม่มีนะครับผมสรุปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ ก็จับคู่นะครับก็มาใน2นอยเนาะ04แล้วก็40แล้วก็48นะครับ ส่วนพิเศษเลขบนนี้มาแค่ตัวเด่นนะครับเฉพาะกิจก็มาแค่ตัวเด่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสลับผลเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมรับชมแล้วนะครับตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับไม่ถูกใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแนวทางหวย รัฐบาลลาวด้วยนะครับพี่ๆผมก็ลงให้ไปแล้วนะครับสูตรคัด3ตัวเด่นกับแนวทางเลขธูปนะครับแนวทางเลขธูปนี้ก็ ถ้าใครชอบนะครับก็ลองเอามาเสี่ยงแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามได้นะครับผม สำหรับ ตัวเด่นนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆผมว่าผมยังชอบตัวเดิมนะครับชอบตัวเดิมเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ ผมให้เด่นไปที่นะครับ ให้เด่นไปที่6นะครับ แล้วก็4สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่4นะครับผมคิดว่า4ยังอยู่นะครับแต่ว่า จะมานอยไหนแค่นั้นจะมาคู่ไหนแค่นั้นนะครับ ผมให้ไปในรอบแรกเลยนะครับพี่ๆรอบพิเศษนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับ นี่เลยนะครับ ให้ไปในรอบพิเศษนะครับสลับ เด่น6เด่น4ส่วนที่ จับคู่นะครับเด่น6เด่น6ก็จะมี60 61 62
ขอบคุณ
63
ขอบคุณ
68 40 41 42 46แล้วก็49นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวเด่นนะครับที่ผมคิด ว่าจะมานะครับที่ชอบนะครับ ที่คิดว่าจะมาที่ชอบ ผมให้ไปใน62นะครับ62แล้วก็61แล้วก็46แล้วก็40นะครับ40นี่ไม่แน่นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เด้ง2รอบผมว่าวันนี้ก็ ไม่แน่นะครับ ก็เป็นบางวันเนาะที่เขาชอบออกตัวเดิมนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับพี่ๆส่วน3ตัวนะครับ3ตัว ส่วน3ตัว ส่วน3ตัวผมให้ไปที่0นะครับ3ตัวผมให้ไปที่0ก็จะเป็น 0 6 2นะครับ 0 4 0นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุด3ตัวนะครับ ส่วนที่ชอบนะครับ3ตัว ชอบพอๆกันนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลขหามก็แล้วกันนะครับ ให้ไปเลขหามก็แล้วกันเนาะ040นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครไม่ชอบที่ผมเน้นให้นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาในรอบเฉพาะกิจรอบปกติหรือว่า VIP ได้นะครับเนาะเพราะว่ามีพี่ๆ FC บางท่านก็บอกว่าไม่เห็นเน้นให้เลยนะครับก็คือนี่ผมเน้นให้คือในรอบพิเศษนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็ตามได้นะครับ4กับ6นะครับในรอบพิเศษนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆถ้าใครมีโชคหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ถือว่าดีสุดๆแล้วนะครับหรือว่าใครมีเวลานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า ดูหนังขายยาให้แอดด้วยนะครับจะได้มีกำลังแรงใจสู้ๆทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ